บทเรียนวิชาสังคมศึกษาชุดนี้ เป็นบทเรียนการสอนเกี่ยวกับ เศรษฐศาสตร์ ขอให้นักเรียนทำความเข้าใจรูปแบบและองค์ประกอบของเนื้อหา พร้อมดูตัวอย่างให้เข้าใจนะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป หก นะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่กับเรื่องเศรษฐศาสตร์เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเป็นเศรษฐศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับเป็นหน่วยของธุรกิจนะคะของเศรษฐกิจนะคะ วันนี้เราจะมาดูความสัมพันธ์ระหว่างผู้ผลิตผู้บริโภคธนาคารและก็รัฐบาลนะคะที่ส่งผลต่อระบบเศรษฐกิจนะคะ ทั้งหน่วยครัวเรือนหน่วย ผู้ผลิตผู้บริโภคแล้วก็รัฐบาลธนาคารเนี่ย มีความสัมพันธ์กันอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกัน ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจนะคะในระบบเศรษฐกิจมีองค์ประกอบสำคัญนะคะเป็นหน่วยเศรษฐกิจต่างๆซึ่งมีบทบาทหน้าที่สัมพันธ์กันนะคะความสัมพันธ์ดังกล่าวนี้เรียกว่าความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจนะคะซึ่งประกอบด้วยหนึ่งความสัมพันธ์ทางการผลิตนะคะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างปัจจัยการผลิตแล้วก็ผลผลิตนะ สองนะคะเป็นความสัมพันธ์ทางการแลกเปลี่ยนนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ผู้ผลิตแล้วก็ผู้บริโภคนะคะมีการแลกเปลี่ยนกรรมสิทธิ์หรือว่ามีความเป็นเจ้าของสินค้าแล้วก็บริการระหว่างหน่วยเศรษฐกิจต่างๆนะคะเช่นบุคคลหรือหน่วยธุรกิจหนึ่งๆนะคะต้องการสินค้าและบริการบางชนิดก็อาจจะนำสินค้าหรือบริการที่ตนมีอยู่ไปแลกนะคะเพื่อให้ได้สินค้าอีกชนิดหนึ่งมานะคะซึ่งทำการแลกเปลี่ยนกัน ทั้งนี้การแลกเปลี่ยนก็อาจจะเป็นเงินนะคะก็เหมือนกับว่าเรามีเงินมีเงินแล้วเราอยากจะได้ของชิ้นหนึ่งมาเราก็ต้องเอาเงินไปซื้ออันนั้นเขาเรียกว่าการแลกเปลี่ยนกันนะคะเขาเรียกว่าเป็น ความสัมพันธ์ทางการแลกเปลี่ยนนะเราเป็นผู้บริโภคเราก็ต้องเอาเงินไปแลกกับสินค้าของผู้ผลิตนะคะแลกมานะคะ ค่ะต่อไปเป็นการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการนะคะหน่วยเศรษฐกิจต่างๆไม่ว่าจะเป็นหน่วยครัวเรือนหน่วยธุรกิจหน่วยรัฐบาลนะคะต่างก็มีรายรับรายจ่ายที่สัมพันธ์กันนะคะอันแรกเรามาดูหน่วยธุรกิจนะคะเป็นหน่วยที่มีบทบาทสำคัญในการผลิตและว่าจ้างแรงงานครัวเรือนนะต่อไปหน่วยครัวเรือนเป็นหน่วยที่มีบทบาทสำคัญนะคะ ในฐานะผู้บริโภคและรายรับในรูปแบบของค่าจ้างแรงงานของจากหน่วยธุรกิจนะคะก็คือ หน่วยครัวเรือนเนี่ยก็คือประชาชนคนธรรมดาสมมุติว่า นายก นายกเนี่ยทำงานอยู่ที่โรงงานผลิต ยาสีฟัน ทำงานที่โรงงานผลิตยาสีฟัน นายกเนี่ยก็จะได้รับค่าจ้างจากทางโรงงานนะคะก็จะได้รับค่าจ้าง อันนั้นก็เรียกว่า รายรับก็คือเป็นเงินค่าจ้างที่ทำงาน และในชีวิตประจำวันนายกเนี่ยก็ต้องซื้อยาสีฟันใช้ ยาสีฟันที่ ในโรงงานที่ตัวเองทำงานนี่แหละก็ต้องซื้อยาสีฟันใช้ นายกก็จะเป็นผู้บริโภคนะคะก็จะมีสอง สองสถานะนะคะต่อไปหน่วยรัฐบาลนะคะ หน่วยรัฐบาลจะหารายได้จากหน่วยงานและหน่วยธุรกิจเพื่อนำเงินมาใช้จ่ายสำหรับบริหารประเทศนะคะ โดยหน่วยธุรกิจต่างๆจำเป็นต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะทั้งสามหน่วยเนี่ยก็จะมีการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะคะ เรียกว่าเป็นระบบเศรษฐกิจ เห็นไหมคะ หน่วยครัวเรือนก็จะหมายถึงบุคคลคนเดียวหรือบุคคลที่เป็นกลุ่มบุคคลที่อาศัยอยู่ร่วมกันในครอบครัวเดียวกันนะคะ หน่วยครัวเรือนจะมี รายได้จากการทำงานหรือเป็นเจ้าของกิจการนะคะ กิจการการผลิตนะคะ ดังนั้นหน่วยครัวเรือนจึง ทำหน้าที่เป็นทั้งเจ้าของทั้งเป็นทั้งผู้ผลิตแล้วก็เป็นผู้บริโภคนะคะ ต่อไปหน่วยธุรกิจนะคะ ก็หมายถึงห้างร้านนะคะที่เกี่ยวกับการ กับการบริการ การขายนะคะ คล้ายๆกับประกอบกิจการที่ผู้ผลิตสินค้านะคะ และบริการรวมทั้งเป็นคนขายสินค้าด้วยนะคะ ต่อไปเป็นหน่วยรัฐบาลก็จะหมายถึงองค์กรของรัฐนะคะ หรือ ที่ทำหน้าที่ในการ จัดหาสินค้าบริการให้กับหน่วยงานครัวเรือนหรือหน่วยธุรกิจนะคะ โดยไม่หวังผลกำไร หน่วยรัฐบาลมีหน้าที่นะคะ จัดการ ศึกษาการรักษาพยาบาล การสร้างถนนระบบขนส่งต่างๆนะคะ แล้วก็จัดหา ไฟฟ้าน้ำประปาโทรศัพท์นะคะ นอกจากนี้ หน่วยรัฐบาลเนี่ยทำหน้าที่บริหารเศรษฐกิจของประเทศด้วยนะคะ รายได้และรายจ่ายนะคะ เมื่อมีรายได้เราก็ควรจะรู้จักใช้จ่ายอย่างประหยัดนะคะ และรู้จักออมเงิน เพื่อเอาเงินไว้ใช้จ่ายในยามจำเป็น โดยการนำไปฝากธนาคารนะคะ เพื่อที่ธนาคารเนี่ย ได้เงินจากผู้ที่นำไปฝากแล้วธนาคารก็จะให้ผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ย อย่างเช่นเวลาเราเอาเงินไปฝากธนาคารใช่ไหมคะ ฝากไว้นานๆนานๆดอกเบี้ยก็จะเพิ่มขึ้น ธนาคารนั้นๆก็จะมีการกำหนดว่าจะให้ดอกเบี้ยเรา เดือนละเท่าไหร่ ปีละเท่าไหร่ เป็นคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แบบนี้นะคะ ถ้าเราฝากไว้นานไม่ถอนจำนวนเงินก็จะเพิ่มขึ้นจากดอกเบี้ยนะคะ อันนี้คือผลตอบแทนแล้วที่เรา นำเงินไปฝากธนาคารนะคะ แล้วก็การออมเงินนอกจากผู้ที่ออมเนี่ยจะได้รับผลประโยชน์ตอบแทนแล้วนะคะ ยังส่งผลดีต่อระบบเศรษฐกิจอีกนะคะ เพราะว่า การที่เอาเงินไปฝากธนาคารนะคะ เงินออมของเราก็จะถูกผู้ประกอบการกู้ยืมจากธนาคารนะคะ เพื่อดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจนะคะ ก็คือผู้ผู้ประกอบการก็คือคนที่ เป็นผู้ผลิตเนี่ยก็จะไปกู้เงินธนาคาร ธนาคารเอาเงินมาจากไหนก็คือเอาเงินมาจากที่เราไปฝากนั่นแหละค่ะ เอาไปปล่อยกู้อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็จะคิดดอกเบี้ยจากคนที่กู้ อันนี้ก็คือเป็นการหมุนเวียนนำเงินไปหมุนเวียนนะคะ ส่งผลดีต่อระบบเศรษฐกิจแล้วก็ประเทศนะคะ การออมเงินดีทั้งกับตัวเองดีทั้งกับระบบเศรษฐกิจด้วยนะคะ แล้วก็ กู้ไป ผลิตหรือว่าขยาย การผลิตนะคะทำให้เกิดรายได้เพิ่มขึ้นทั้งผู้ผลิตที่เป็นผู้ผู้ประกอบการนะคะ แล้วก็ผู้บริโภคที่เป็นเจ้าของปัจจัยการผลิต ซึ่งจะส่งผลไปถึงการเพิ่มขึ้นของรายได้ประชาชาติอีกด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเรื่องของรายรับแล้วก็รายจ่าย พอเรามีรายรับปุ๊บ เราก็นำเงินออกก่อนที่จะ จ่ายให้มันหมดไปเนี่ยเราควรจะออมไว้ด้วยควรจะมีเงินที่ ใช้สำหรับออมไว้ใช้ในยามที่จำเป็นนะคะ ไม่ใช่ว่าได้มาแล้วก็ต้องใช้ให้หมดไปเลยอย่างนี้ไม่ถูกนะคะ การออมเงินกับธนาคารนะคะ การออมเงินกับธนาคารเนี่ยมีความสัมพันธ์กับการลงทุน โดยธนาคารเนี่ยเป็นตัวกลางคอยเชื่อมโยง สนับสนุนนะคะ สนับสนุนทำให้กิจกรรมเศรษฐกิจเนี่ยดำเนินไปได้ด้วยดีนะ การลงทุนนะคะ การลงทุนของผู้ประกอบการนะคะ จะประสบ ผลสำเร็จนอกจากจะขึ้นอยู่กับความสามารถในการผลิตสินค้าและบริการแล้วนะคะ ผู้ประกอบการ ยังขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐด้วย เพราะว่าการลงทุน เรื่องลงทุนอันอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ก็ต้องมีความสัมพันธ์กับนโยบายของรัฐนะคะ อาจจะมีผลทำให้การลงทุนนั้นขาดทุน ดังนั้นรัฐจึงมีความสัมพันธ์กับระบบเศรษฐกิจอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ เวลาที่จะลงทุนจะทำกิจการอะไรก็ตามนะคะ เราต้องดูนโยบายของรัฐด้วยนะคะว่า มีการช่วยเหลือหรือว่า มีการผลักดันเศรษฐกิจในด้านนั้นๆอย่างไรบ้างนะคะ อันนี้คือความสัมพันธ์ของหน่วยครัวเรือนนะคะ ครัวเรือนหน่วยธุรกิจหน่วยรัฐบาลนะคะ ก็จะมีความสัมพันธ์ในด้าน ของหน่วยธุรกิจ นะ ภาษี ต่อไปมาดูเรื่องภาษี นักเรียนเคยได้ยินคำว่าภาษีไหมคะว่านักเรียนอาจจะสงสัยว่าภาษีมันคืออะไร ภาษีเกี่ยวข้องกับเราไหม ไม่เห็นเราได้จ่ายภาษีเลย ถูกไหมคะอ่ะภาษีและหน่วยงานที่จะเก็บภาษี ภาษีหมายถึงเงินที่เก็บจากประชาชนเพื่อนำไปพัฒนาประเทศนะคะ ภาษีที่เรียกเก็บจะมีอยู่สองประเภทนะคะ ก็คือภาษี ทางตรง ภาษีทางตรงเป็นภาษีที่เรียกเก็บจากผู้ที่มีรายได้จากการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายงานบริการหรืองานอุตสาหกรรม อันนี้เรียกว่าภาษีทางตรง นักเรียนไม่ได้เสียภาษีเพราะนักเรียนยังไม่มีรายได้ถูกไหมคะ แต่ผู้ที่มีรายได้ก็ต้องเสียภาษีทุกคนนะคะ ต่อไปเป็นภาษีทางอ้อมนะ อันนี้นักเรียนอาจจะได้เสียนะคะ เพราะว่าเป็นภาษีที่เรียกเก็บจาก สินค้านะที่เราซื้อสินค้าหรือบริการต่างๆที่เรียกว่า ภาษีมูลค่าเพิ่มอ่าเคยได้ยินไหมคะคำว่าภาษีมูลค่าเพิ่มนั่นแหละคือเขาคิดภาษีอยู่ในสินค้าและบริการนั้นๆแล้วเราก็ต้องจ่ายไปนะคะ ซึ่งสาเหตุที่คนไทยทุกคนต้องเสียภาษีนะคะเพราะว่านำเงินไปพัฒนาประเทศในด้านต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้าน รายจ่ายของรัฐนะคะทางด้านการคมนาคมไฟฟ้าขนส่งสร้างโรงเรียนสร้างถนนแล้วก็เงินเดือนของข้าราชการนะคะเพื่อ ทำงานบริการให้กับประชาชน เช่นตำรวจสาธารณสุขเจ้าหน้าที่ทะเบียนราษฎร์เป็นต้นนะคะนะเงินภาษีที่ รัฐบาลเก็บจากประชาชนไปนะคะก็คือนำไปใช้สำหรับบริหารประเทศเช่นการสร้างถนนหนทางนะนักเรียนสงสัยไหมว่าเวลาที่สร้างถนนสร้างโรงเรียนสร้างโรงพยาบาลของรัฐแบบนี้เขานำเงินมาจากไหนก็คือเงินภาษีที่เก็บได้จากประชาชนนั่นแหละค่ะคือเงินที่เอาไปสร้างโต๊ะโต๊ะเรียนทุกอย่างอุปกรณ์การเรียนที่อยู่ในโรงเรียนก็คือเงินภาษีจากประชาชนนะคะ รวมถึงเงินเดือนข้าราชการเงินเดือนข้าราชการก็ข้าราชการก็คือคนที่ทำหน้าที่ดูแลบริการประชาชนนะคะก็คือคนที่อย่างเช่นตำรวจ ตำรวจทหารพยาบาลครูสาธารณสุขนะคะ แบบนี้ อันนี้ก็คือความหมายของภาษีนะคะ การจัดเก็บภาษีมีความสำคัญนะคะมีความสำคัญยังไงนะคะข้อหนึ่งก็คือการนำเงินภาษีไปใช้พัฒนาประเทศอ่าเมื่อกี้พูดไปแล้วสร้างถนนหนทางสร้างโรงเรียนอาคารบ้านเรือนที่เกี่ยวกับข้องกับรัฐบาลนะคะแล้วก็การจัดให้มีไฟฟ้าสาธารณะบรรเทาสาธารณภัยอัคคีภัยนะคะแล้วก็ให้บริการสาธารณสุขกับประชาชนด้วยอ่ะบางที ในบางพื้นที่นะคะก็จะมีรถดับเพลิงนะคะอันนี้ก็มามาจากภาษีของประชาชนเหมือนกันเวลาที่เกิดเหตุไฟไหม้นะคะก็จะได้มีเครื่องบรรเทาทุกข์นะคะ ข้อสอง การนำเงินภาษีไปใช้เป็นเงินเดือนเงินเดือนของข้าราชการเมื่อกี้ยุคพูดไปแล้วนะคะ ข้าราชการหรือว่านักการเมืองนะคะนักการเมืองซึ่งเป็นบุคคลเหล่านี้ทำหน้าที่บริการประชาชนนะข้อสามเพื่อควบคุมการบริโภคของประชาชนภายในประเทศเช่นเก็บภาษีจากสินค้าประเภทฟุ่มเฟือย ประเภทฟุ่มเฟือยจำพวกน้ำหอมเครื่องสำอางสุรายาสูบเพื่อให้ประชาชนเลือกใช้แต่สินค้าจำเป็นนะคะ จำเป็นกับค่าครองชีพเท่านั้นก็คือมีการเก็บภาษีจากสินค้าฟุ่มเฟือยเช่นสุรายาสูบเพราะว่าไม่อยากให้ ประชาชน อยากให้ประชาชนเห็นว่าสินค้าพวกนี้แพงแล้วไม่อยากจะใช้นะคะเพื่อเป็นการลด รายจ่ายความฟุ่มเฟือยให้กับประชาชนนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของภาษีทางตรงแล้วก็ภาษีทางอ้อมนะคะ อันนี้พูดไปแล้ว หน่วยงานต่อไปเรามาดูหน่วยงานที่จัดเก็บภาษีอันนี้เป็นหน่วยงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะอันนี้เป็นภาษีที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเก็บจากประชาชนนะคะก็จะมีหนึ่งภาษีโรงเรือนและที่ดินนะคะทำงานเป็น ภาษีที่เก็บจาก เจ้าของโรงเรือนนะคะไป เป็นสิ่งปลูกสร้างแล้วก็ที่ดินโรงเรียนเช่นบ้านตึกแถวสำนักงานนะคะอันนี้เรียกว่าภาษีโรงเรือนภาษีที่ เป็นภาษีที่ทำรายได้อะทำเงินให้กับเจ้าของนะคะก็จะมีการเสียภาษีนะคะข้อสองเป็นภาษีบำรุงท้องที่ ภาษีบำรุงท้องที่นะคะเป็นภาษีที่เก็บจากเจ้าของที่ดินหรือผู้ที่มีกรรมสิทธิ์ในการครอบครองในที่ดินนะคะ ข้อสามเป็นภาษีป้ายเป็นภาษีที่เก็บจากผู้ที่เป็นเจ้าของป้ายที่ใช้แสดงชื่อยี่ห้อหรือประเภทการประกอบกิจกรรมอื่นๆนะคะเพื่อหารายได้หรือโฆษณาการค้าหรือกิจกรรมอื่นๆเพื่อหารายได้ก็คือป้ายโฆษณา สมมุติว่าร้านค้า เรามีร้านค้าแล้วเราจะขึ้นป้ายโฆษณานี่ก็คือการหารายได้เข้ากับร้านตัวเองถูกไหมคะโฆษณานี่ก็ทำให้คนเห็นให้คนคนเห็นคนรู้จักร้านคนรู้จักสินค้าของเรามากขึ้นทำให้เรามีรายได้และเราก็ต้องเสียภาษีตรงนี้เรียกว่าภาษีป้ายนั่นเองนะคะอันนี้คือภาษีที่ หน่วยงานก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเก็บในพื้นที่ของตนเองนะคะ เอาไปเป็น หน่วยงานรัฐบาลนะคะหน่วยงานรัฐบาลกลางที่รับผิดชอบในการจัดเก็บภาษีต่างๆหนึ่งกรมสรรพากรนะคะรับผิดชอบการจัดเก็บภาษีเช่นภาษีเงินบุคคลธรรมดาภาษีเงินได้นิติบุคคลภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะข้อสองเป็น กรมสรรพสามิตนะคะรับผิดชอบในการ จัดเก็บภาษีนะคะภาษียาสูบภาษี น้ำมันภาษีสุราภาษีรถยนต์นะคะอันนี้มีสองหน่วยงานนะคะที่เป็นหน่วยงานของรัฐบาลนะคะที่จะเก็บภาษีก็คือกรมสรรพากรแล้วก็กรมสรรพสามิตนะคะจำไว้ด้วยนะคะเผื่อมีในข้อสอบ ต่อไปเรามาดูสิทธิของผู้บริโภคนะคะพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะคะซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยฉบับที่สองพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะคะได้บัญญัติสิทธิของผู้บริโภคที่จะได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายห้าประการนะคะข้อหนึ่งก็คือสิทธิที่จะได้รับรู้ข่าวสารรวมถึง คุณภาพนะคะที่ จะต้องมีนะคะเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการนะคะได้แก่สิทธิที่จะได้รับการโฆษณานะการแสดงสินค้าการแสดงฉลากสินค้านะคะต ตามความเป็นจริงนะคะไม่มีการบิดเบือนนะคะอันนี้คือสิทธิของผู้บริโภคนะคะที่จะได้รับความจริงนะจะได้รับความจริงจากสินค้าที่เราเลือกซื้อนะคะที่ขึ้นอยู่ตามฉลากว่าสินค้านั้นน่ะมีความจริงเท็จอย่างไรแต่ถ้าสินค้ากับฉลากสินค้ากับความเป็นจริงเนี่ยไม่ตรงกันนะคะก็คือความผิดนะคะก็เป็นความผิดของผู้ผลิตเหมือนกันนะคะ ข้อสองสิทธินะคะสิทธิที่จะมีอิสระในการเลือกสินค้า เลือกสินค้าหรือบริการได้แก่สิทธิที่จะเลือกซื้อสินค้าหรือรับบริการอ่าอันนี้ก็คือมีสิทธิเสรีภาพนะคะไม่มีใครมาบังคับได้จะเลือกหรือไม่เลือกก็ได้นะคะจะเลือกสินค้าหรือบริการนี้จะเลือกหรือไม่เลือกก็ได้อันนี้คือสิทธิและเสรีภาพนะคะข้อสามสิทธิที่จะได้รับความปลอดภัยจากการ ใช้สินค้านะคะได้แก่สิทธิที่จะได้รับสินค้าหรือบริการที่ปลอดภัย มีคุณภาพนะคะอันนี้คือเป็นสิทธิ์ของผู้บริโภคนะคะก็คือคุ้มครองบริโภคควบคุม ตรงนี้เลยครอบคลุมตรงนี้นะคะก็คือสิทธิที่จะได้รับความปลอดภัยเวลาเราซื้อสินค้ามาปุ๊บถ้ามันไม่ปลอดภัยหรือสร้างทำให้เกิดอันตรายกับคนกับผู้บริโภคเนี่ยเราก็สามารถ ร้องเรียนได้นะคะคือเป็นการละเมิดสิทธิ์ของผู้บริโภคนะต่อไปนะคะเป็นสิทธิ เป็นสิทธินะคะที่จะมี ที่จะไม่ละเมิดสิทธิ์ละเมิดสิทธิ์ของผู้บริโภคตามข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ก็คืออันที่กล่าวมานะคะก็คือผู้ผลิตจะไม่มีการละเมิดสิทธิของผู้บริโภคผู้บริโภคมีอิสระและเสรีภาพในการที่จะเลือกสินค้าและผลิตภัณฑ์หรือบริการที่ปลอดภัยเหมาะสมกับราคานะคะแล้วก็ตามฉลากเนี่ยก็ต้อง เป็นความจริงนะคะไม่หลงเชื่อโฆษณาชวนเชื่อนะคะ เพราะเพราะโฆษณาชวนเชื่อเนี่ยบางทีก็อาจจะไม่ไม่เป็นจริงนะไม่จริงตามที่ฉลากบอกไว้อาจจะบอกไว้ว่าทำอันนี้ได้ใช้แล้วเป็นอย่างนี้อย่างนี้แต่ว่าพอซื้อมาใช้จริงๆก็ก็ไม่เป็นตามที่โฆษณานะคะอันนี้ก็เรียกว่าหลอกลวงผู้บริโภคอันนี้ผู้บริโภคก็สามารถที่จะร้องเรียนได้นะคะเพราะว่าเป็นการละเมิดสิทธิ์ละเมิดสิทธิ์ของเรานะคะ ต่อไปเรามาดูสิทธิสิทธิของผู้ใช้แรงงานในประเทศนะคะ มีผู้ใช้แรงงานเนี่ย ก็มีสิทธิเหมือนกันแต่ว่าสิทธิเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะข้อหนึ่งก็คือ เวลาทำงานปกตินะคะทำงานทั่วไปก็คือทำงานไม่เกินแปดชั่วโมงต่อวันนะคะหรือตามที่ ลูกจ้างตกลงกับนายจ้างไว้นะคะไม่มีการบังคับไม่มีการบังคับให้ทำงานนะคะทำงานเวลาปกติก็คือแปดชั่วโมงนะ ข้อสองเวลาระหว่างการทำงานปกติไม่น้อยกว่าหนึ่งชั่วโมงต่อวันนะคะหลังจากที่ลูกจ้างทำงานมาเกินห้าชั่วโมงนะคะ ข้อสามวันหยุดนะคะวันหยุดประจำ สัปดาห์ไม่ไม่น้อยกว่าหนึ่งวันนะคะวันหยุดของลูกจ้างเนี่ยต่อสัปดาห์เนี่ยต้องไม่น้อยกว่าหนึ่งวันนะคะแล้วก็ทำงานติดต่อกันไม่เกินหกวันนะคะ ข้อสี่การทำงานล่วงเวลานะคะการทำงาน หรือว่าการทำงานในวันหยุดนะคะอาจจะให้ลูกจ้าง ทำด้วยความเต็มใจนะคะอาจจะตกลงกันไว้แล้วว่าจะให้มาทำงานนะคะก็คือลูกจ้างเต็มใจที่จะมาอาจจะมีการจ่าย เงินพิเศษเงิน โอ ที เพิ่มนะคะ อันนี้ก็ต้องเป็นไปด้วยความเต็มใจนะคะไม่มีการบังคับให้มาทำงาน เกินเวลาหรือว่าเกินวันที่กำหนดนะคะอันนี้คือสิทธิของผู้ใช้แรงงานนะคะ อันนี้ต่อไปเรามาดูการรวมกลุ่มเศรษฐกิจเพื่อประสานประโยชน์ในท้องถิ่น นักเรียนเคยได้ยินคำว่าการรวมกลุ่มเศรษฐกิจไหมคะการรวมกลุ่มเศรษฐกิจในชุมชนเนี่ยก็คือวัตถุประสงค์หลักนะคะก็เพื่อแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจของคนในชุมชนนั้นๆนะคะท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองสังคมเศรษฐกิจท่ามกลางยุคโลกาภิวัตน์นะคะยุคที่กระแสทุนนิยมรุกเข้ามาในพื้นที่นะคะไม่เว้นแม้กระทั่งในชนบทเองก็ตามทุกคนเนี่ยอาจจะมีรายได้ในชนบทอาจจะไม่มีงานที่รองรับ มากมายนะคะอาจจะไม่มีรายได้พอจุนเจือครอบครัวการรวมกลุ่มเศรษฐกิจเนี่ยก็จะเหมือนการที่ สำรวจดูว่าในท้องถิ่นเราเนี่ยมีอะไรที่โดดเด่น มีอะไรที่สามารถที่จะมาเพิ่มรายได้ให้กับเราได้บ้างนะคะ ก็จะมีการสำรวจตรงนี้ และเราจะมาสร้างอะไรให้มันเป็นที่สนใจของการตลาด สนใจของตลาดมากขึ้นนะคะ ก็จะมีการรวมกลุ่มกันอาจจะเป็นกลุ่ม สหกรณ์แม่บ้านแบบนี้นะคะ บางทีก็จะเป็นร้านค้าชุมชน การทอผ้า การทอผ้า หรืออาจจะเป็นการ ค้าขายขายอาจจะมีวัตถุดิบ วัตถุดิบในหมู่บ้านนั้นอยู่แล้วนะคะ ในชุมชนนั้นอยู่แล้วนะคะ ก็นำมาเป็นผลผลิตให้กับทางชุมชนของตนเอง อันนี้เรียกว่ากลุ่มเศรษฐกิจนะคะ การพัฒนากลุ่มเศรษฐกิจภายในท้องถิ่นนะคะ หรือเศรษฐกิจชุมชนจะต้องอาศัยปัจจัยต่างๆ ดังนี้นะคะ ข้อหนึ่งนะคะ เกิดการเรียนรู้ภายในชุมชนหรือท้องถิ่น เกิดการเรียนรู้ภายในชุมชนหรือว่าท้องถิ่นนะคะ ก่อนที่จะทำอะไรนะคะ ก็ต้องมีการศึกษาแล้วก็เรียนรู้ก่อนนะคะว่า ว่าจะจะวางแผนให้เป็นไปตามแนวทางไหนนะคะ ข้อสอง วิเคราะห์ความสามารถของท้องถิ่นของตนนะ วิเคราะห์ด้วยนะคะว่าอันนี้เราจะสามารถทำได้ไหม อันนี้จะสามารถทำได้ไหม อย่างเช่นการทอผ้าเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่เรื่องยากจนเกินไป เพราะว่าในบางพื้นที่เนี่ย ในพื้นที่นั้นอาจจะมีการทอผ้าอยู่ในครัวเรือนของตนเองอยู่แล้วนะคะ มีการทอผ้าในครัวเรือนอยู่แล้วนะคะ ก็เลยจะไม่เป็นเรื่องยากที่จะมารวมกลุ่มแล้วก็มาสร้างผลิตภัณฑ์ที่เป็นการทอผ้าแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ ข้อสาม มีการวางแผนตามแนวทางต่างๆ วางแผนไว้หลายๆทางนะคะ สมมุติว่าอันนี้ ลองลองดูลองปรึกษาหารือกันดูนะคะ คนในชุมชนก็จะปรึกษารับฟังความคิดเห็นของทุกๆคนของทุกๆฝ่ายนะคะ แล้วก็นำมาวางแผน แล้วก็จัดทำ ตามแผนต่างๆนะคะ ว่าอันไหนน่าจะดีกว่ากัน อันไหนน่าจะเป็นไปได้กว่ากันนะคะ ข้อสี่ พัฒนาระบบตลาดให้ดีนะ ในการที่มีสินค้าและก็ต้องพัฒนาระบบตลาด เราต้องมีการสำรวจด้วยนะคะว่าตลาดเนี่ยจะต้องการสินค้านี้ไหม มีความต้องการสินค้าที่เราผลิตออกมาเนี่ยมากน้อยเพียงใดนะคะ ถ้าไม่มีการสำรวจตลาด สมมุติว่า สินค้าที่เราผลิตออกมาเนี่ย อาจจะไม่เป็นที่ต้องการของตลาด ถึงเราจะผลิตออกมาดีขนาดไหนก็ ก็ไม่สามารถที่จะ ประสบผลสำเร็จได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการวางแผนให้ดีๆนะคะ อันนี้เรียกว่าเป็นเศรษฐกิจชุมชนนะคะ อ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างกลุ่มทอผ้าห่มไหมพรมนะคะ แล้วก็ผ้าขาวม้านะคะ ที่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ กลุ่มมีความ สามัคสมัครสมานสามัคคีอ่ามีความสมัครสมานสามัคคีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็พัฒนาทำงานในกลุ่มแบบเป็นศูนย์กลางนะคะ แล้วก็ เป็นแหล่งความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นให้แก่คนรุ่นรุ่นใหม่ได้นะคะ แล้วก็เป็นเงินทุนหมุนเวียนแก่กลุ่ม แล้วก็พัฒนากลุ่มนะคะ ให้เข้มแข็งพัฒนาความพร้อมรองรับสมาชิกใหม่ รวมทั้งกระตุ้นเศรษฐกิจภายในชุมชนนะคะ แล้วก็สนับสนับสนุนให้มีการทำงานในท้องถิ่น ไม่ต้องเดินทางไปทำงานที่อื่นนะคะนะก็เป็นการสนับสนุนให้คนเนี่ยอยู่ในท้องถิ่นของตนเองว่า ท้องถิ่นบ้านเราอย่างเงี้ยก็มีงานทำเหมือนกันนะคะ เป็นการสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนนะคะ ที่ ไม่ต้อง เดินทางไปทำงานที่อื่น ไม่ต้องเดินทางเข้าไปในเมืองนะคะ จะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอยู่ในภูมิลำเนาของตนเองนะคะ อันนี้ก็ เป็น ตัวอย่างนะคะ อีกอันนึงอันนี้เป็นการ รวมกลุ่มเศรษฐกิจปั๊มน้ำมันชุมชนนะคะของอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ โดยเห็นว่า แต่ก่อนเนี้ยไม่ไม่ค่อยมีปั๊มน้ำมันนะคะมีการปรึกษาหารือกันแล้วก็เห็นว่าแต่ก่อนเนี้ยตรงแถวนี้จะไม่ค่อยมีปั๊มน้ำมันเวลาที่จะไปเติมน้ำมันก็ต้องไปไกลนะคะ เพราะว่าแต่ว่าถนนเนี่ยถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนเส้นหลักที่ผ่านเข้าในเมืองทั้งๆที่เป็นถนนเส้นหลักแต่ว่าไม่เห็นไม่มีปั๊มน้ำมันเลย ก็เลยมีความคิดริเริ่มนะคะที่จะ จะทำอะไรกันดีก็เลยทำเป็นปั๊มน้ำมันชุมชนนะคะปั๊มน้ำมันชุมชนพอได้ทำเสร็จปุ๊บเนี่ยก็รู้สึกว่าประสบความสำเร็จนะคะประสบความสำเร็จเพราะว่าเป็นถนนใหญ่ด้วยติดถนนที่ผ่านเข้าตัวเมืองด้วยนะคะอันนี้ก็คือเป็น เป็นเศรษฐกลุ่มเศรษฐกิจตัวอย่างนะคะอ่ะ สำหรับวันนี้เราก็ได้เข้าใจเรื่องเกี่ยวกับ ระบบเศรษฐกิจนะคะว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างไรบ้างไม่ว่าจะเป็นทั้ง หน่วยธุรกิจครัวเรือนหน่วยรัฐบาลธนาคารนะคะว่ามีความสัมพันธ์กันเพราะว่าทุกคนเนี่ย ล้วนแล้วแต่มีความสัมพันธ์กับระบบเศรษฐกิจรวมทั้งตัวเราด้วยที่เป็นผู้บริโภคใช่ไหมตอนนี้นักเรียนเป็นผู้บริโภคไปก่อนนักเรียนก็เป็นคนที่มีความสำสำคัญกับระบบเศรษฐกิจเช่นกันนะคะะวันนี้เนื้อหาของเราเรื่องนี้ก็จบแล้วนะคะะนักเรียนก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับวันนี้เรื่องนี้ก็จบแล้วนะคะสวัสดีค่ะ